ที่ต้องมาไลฟ์สดแต่เช้าเลยก็จะมาชี้แจงนะครับ มีคนส่งข่าวมารู้สึกจะเป็นหนังสือพิมพ์ข่าวสดหรือว่าข่าวสดออนไลน์เอาไปลงก็ไม่รู้นะครับมี ไอ้ ผู้หญิงท่านหนึ่งนะครับไปถูกหลอก ผู้หญิงท่านหนึ่งไปถูกหลอก ไอ้ผู้ชายที่ไปหลอกเนี่ยคือผู้หญิงนี่เขาไลฟ์สดอยู่แล้วมันก็เข้าไป ในคอมเมนต์นะครับแล้วก็ เขียน ตั้งชื่อโปรไฟล์ยังไงก็ไม่รู้รายละเอียดผมไม่ทราบนะครับแต่มันอ้างว่ามันเป็นข้าราชการตำรวจ ยศพันตำรวจโทนะครับชื่อพันตำรวจโทสมาน ไอ้ชื่ออะไรนะ <coughs> ไม่ใช่สมานชื่อเดี๋ยวผมจำชื่อไม่ได้ซะแล้วชื่อ เดี๋ยวมันต้องดูข่าวหน่อยนะครับ ชื่อนาย เดี๋ยวนะครับ เดี๋ยวนะฮะแป๊บหนึ่งดูข่าวหน่อย ชื่อพันตำรวจโทข่าวสดฮะข่าวสดเอาไปลงนะครับ ลูกน้องส่งมาให้ สาวร้องถูกตำรวจเก๊อ้าง นะครับอ้าง เป็นหลานผมนะครับ ตำรวจเก๊เดี๋ยวเปิดข่าวมันก็ไปลาซาด้าไปแล้วอีกแล้ว สาวร้องถูกตำรวจเก๊ สูญเงินเป็นแสนก่อนความแตกนะครับ ตามเนื้อข่าวนะครับสาวร้องถูกตำรวจเก๊อ้างเป็นหลานเรวัชกลิ่นเกษรมือปราบคนดังหลอกแต่งงานสูญเงินเป็นแสนก่อนความแตกแถมยังมาคุกคามถึงบ้านนะครับ คือนางสาวเอเนี่ยเมื่อวันที่25 เมษายน 68เนี่ยนะครับ นางสาวเออายุ49 ปีขอความช่วยเหลือไปที่เพจกล้าที่จะกล้านะครับหลังตกเป็นเหยื่อผู้เสียหายชื่อ นายสุวิทย์กลิ่นเกษรนะครับผู้ต้องหาใช้อุบายหลอกให้คบ แล้วก็ยืมเงินไป100,000 บาทนะครับ โดยไอ้นายสุวิทย์เนี่ยอ้างว่าเป็นตำรวจยศพันตำรวจโทสังกัดภูธรภาค 7และทำงานด้านปราบปรามยาเสพติดและมีศักดิ์เป็นหลานแท้ๆของพลตำรวจโทเรวัชอดีตผู้บัญชาการปราบปรามยาเสพติด ก่อนที่เพื่อนนางสาวเอจะจับโป๊ะได้ว่า ไม่ได้เป็นตำรวจนะครับ เรื่องก็นางสาวเอนี่เขาไปไลฟ์สดแล้วไอ้สุวิทย์นี่ก็น่าจะแต่งเครื่องแบบแล้วใช้ยศพันตำรวจโทสุวิทย์กลิ่นเกษรนะครับบังเอิญคุณเอนี่เขาเป็น FC ผมนะครับ เขาเป็น FC ผมนะ เขาก็ เห็นว่าเป็นลูกเป็นหลานผมนี่เขาก็ ชื่นชอบนะครับก็เลยติดต่อกันนะครับติดต่อกันอะไรกันนะครับ จนกระทั่งไอ้ผู้ชายนี่ หลอกพาไปต่างจังหวัด ไปโน่นไปนี่นะครับแล้วก็หายตัวออกจากที่พักไปพักตามโรงแรมแล้วหายตัวออกจากที่พักไป3 ชั่วโมง4 ชั่วโมงบอกว่าไปสืบเรื่องยาเสพติด นะครับไปสืบเรื่องยาเสพติด และหลอกให้นางสาวเอนี่โอนเงินไปเรื่อยนะฮะ <coughs> เมื่อกี้มันยังสว่างอยู่เลยมัน ทำไมมันมืดไปอีกแล้ว ไม่เป็นไรมันมืดเหมือนกันแหละไม่รู้ว่าท่านดูผมมืดหรือเปล่าก็ไม่รู้เนี่ย นะครับ หลอกให้บอกว่าจะไปแต่งงาน นะครับ เดี๋ยวจะจัดงานแต่งงานให้ที่ไร่องุ่นนการดา นะครับที่ไร่องุ่นนการดา ก็ ไอ้ผู้หญิงนี่ก็ให้ซื้อแหวนนะครับไอ้ผู้ชายก็บอกว่ายุ่งงานมากเลยให้ซื้อแหวนเองอะไรเอง ผู้หญิงก็พยายามอ้อนว่าให้พามาหาผมนะครับ ให้พามาหาผมไอ้ผู้ชายก็บอกไม่ว่างสักทีนะครับ ไม่ว่าง จนกระทั่ง ผู้หญิงก็คุณเอนี่ก็ไปถามเพื่อนเพื่อนก็เช็คแล้วไม่มีตำรวจชื่อพันตำรวจโทสุวิทย์กลิ่นเกษรนะฮะ แล้วก็ เขาสอบถามไปที่เพจไร่องุ่นนการดานะครับว่าวันที่เท่านี้จะมีการจัดงานหรือเปล่า ทาง ไร่องุ่นก็ตอบว่าไม่มีไม่เคยจัดคือที่ร้านไร่องุ่นนการดาเป็นร้านเล็กๆนะครับคนนั่งได้ไม่กี่สิบคนนะฮะ คนนั่งได้ไม่กี่สิบคนนะครับ มีโต๊ะอยู่ไม่กี่โต๊ะนะ1 2 3 4 5 6 7 8 10 ฝาโต๊ะฮะ10 ฝาโต๊ะนะครับคนนั่ง 40-50 คนก็เต็มแล้วนะครับ ไอ้นี่ก็เลยรู้ว่าเฮ้ยหลอกนี่นะครับไอ้นี่รู้เลยว่าหลอก นะครับหลอก <coughs> แล้ว เขาก็เลยไปแจ้งความนะครับแจ้งความ ดำเนินคดีที่ ศาลจังหวัด นนทบุรีมั้งครับ ไอ้นี่ก็เลยถูกควบคุมตัวนะครับ ไอ้ผู้ชายนี่ถูกควบคุมตัวและไปประกันตัวก็ยังไป ขู่เขาอีกนะครับ จะให้เขาถอนแจ้งความอะไรอย่างนั้นนะครับ ผมว่าต้องเอาให้ติดคุกติดตารางไปเลย ผมเรียนชี้แจงอย่างนี้ก่อนนะครับ คือนามสกุลผมเนี่ย นามสกุลเหมือนกันเนี่ยกลิ่นเกสรเนี่ยเยอะผมว่ามีจำนวนเยอะเลยครับ น่าจะ หลายหมื่นคนหรือ เท่าไหร่ผมก็ไม่รู้จำนวนไม่เคยเช็คนะครับ นามสกุลที่เหมือนกันแล้วก็ไม่ได้รู้จักมักจีกันเนี่ยเยอะจริงๆครับนะครับ ที่เราจะรู้จักมักจีกันก็จะมีกลุ่มครอบครัวผมเนี่ยนะครับที่เกิดที่ตำบลพนมเศษอำเภอท่าตะโกจังหวัดนครสวรรค์นะครับ ส่วนที่อยุธยานะครับแล้วก็ที่สุโขทัยนี่ก็เยอะนะครับ ที่สุพรรณบุรียิ่งเยอะใหญ่เลยนะครับสุพรรณบุรีเนี่ยจะเป็นเครือข่ายญาติของท่านผู้ว่าสมานกลิ่นเกษรนะครับ ที่กาญจนบุรีก็เยอะ นะฮะ แล้วที่นครปฐมก็เยอะ โดยที่เราไม่รู้จักกันเลยนะครับแล้วเป็น อย่างเช่น ณติงอย่างเงี้ยนะครับ อาจารย์สุวัฒน์กลิ่นเกษรที่ภาคมวยปล้ำเนี่ยนะครับก็ แล้วก็อาจารย์ที่มหิดลอะไรอย่างเงี้ย ถ้าโดยส่วนตัวไม่รู้จักกันเลยนะฮะไม่รู้จักกันเลย โดยส่วนตัวไม่รู้จัก เอาว่าลูกชายผมเนี่ยไอ้พันเอกปริญญากลิ่นเกษรเนี่ย พอไปเข้าเลขชื่อบัตรประชาชนเนี่ยนะครับ ปริญญากลิ่นเกษรเนี่ยมีเหมือนกัน6คนครับ เหมือนกัน6คนนะฮะ โดย อีก4คนไม่รู้จักเลยอีกคนหนึ่งก็เป็นลูกของ ตำรวจนะฮะเป็นลูกของตำรวจนะครับ เจ้า ไอ้ลุงหมวดลุงนะครับหมวดลุง ไอ้นั่น10ตำรวจโท ปริญญากลิ่นเกษรเหมือนกันชื่อเดียวนามสกุลเดียวกับปริญญาเลยครับคือมันเป็นชื่อสมัยผมตั้ง คลอดลูกมาก็ไม่รู้จะตั้งยังไงก็ พระตั้งให้นะครับพระตั้งให้นะฮะพระตั้งให้เปิดชื่อแล้วก็มันจะมีหนังสือตั้งชื่อครับก็ตั้งชื่อไปตามนั้นนะครับ และเขาก็ไม่ได้เปลี่ยนนะครับเพราะว่าพ่อแม่ตั้งให้มายังไงก็อย่างนั้นนะฮะ มา ก็ขอชี้แจงนะครับว่าผมไม่รู้จักเลยขอให้ดำเนินคดีให้ถึงที่สุดเลยนะครับ และกรณีที่เขามาคุกคามคุณเนี่ยหลังจากประกันตัวมาก็ยื่นกับศาลนะครับ ศาลก็จะ เพิกถอนการประกันตัวก็จะกลับเข้าไปอยู่ใน ที่คุมขังเลยนะฮะ ท่านมีอะไรก็ถามไปที่เพจไร่องุ่นก็ได้นะครับหรือติดต่อมาทางผมก็ได้นะครับมา คนไปแอบอ้าง แล้วทำให้เสียชื่อเสียเสียงอย่างนี้ไม่ดีนะครับ ต้องเอาผมเป็นที่ตั้งนะครับท่านอย่าไปผูกพันนะครับอย่าไปเกรงใจว่าเฮ้ยคนนั้นอ้างเป็นลูกเป็นหลานผม นะครับ ไม่เกี่ยวกันนะครับ ไม่เกี่ยวกันนะครับ อำเภอท่า เดี๋ยวนะ ก็ชี้แจงไปแล้วกันนะครับ มา ผมยังไม่ได้ทานข้าวเช้าครับ ตื่นมาทำวัดเช้าสวดมนต์เจริญภาวนานั่งสมาธิไปก็จะไปทานประมาณสัก 11 โมง นะครับ กรณีที่ถ้ากรณีของไอ้นางสาวเอเนี่ยถ้าไปยื่นกับศาลนะครับผมเชื่อว่าศาลจะเพิกถอนการประกันตัวนะครับเพิกถอนการประกันตัวเขาก็ไปอยู่ในเรือนจำไอ้นายประกันก็ไม่เดือดร้อนแล้วครับนายประกันก็จะ นั่น นายประกันก็จะ ได้คืนหลักทรัพย์ เอ๊ะผมสงสัยช่องดำ ปกติเดี๋ยวเดียวมันก็จะมีคนขึ้นมาพันกว่าแล้วนะฮะ ไม่รู้ผมไปพูดอะไรผิดแล้วมันปิดกั้นอะไรหรือเปล่าผมก็ไม่รู้นะครับมานะฮะ อันเนี้ยวันนี้ผิดปกติครับ มันมีคนดูแค่832อย่างเงี้ยนะฮะผิดปกติครับ ปกตินี่มันจะต้องเป็น ใช่เว้ย FC ผมจะเป็นคนที่ ไม่ค่อยหลับนอนนะครับยังไม่ตื่น <laughs> นี่เช้าแล้วเหรอเนี่ยผมตื่นตั้งแต่ตี 4แล้ว นะครับ <laughs> เพิ่งตื่นครับโอ้ยเด็กเดี๋ยวนี้มันตื่นกัน <laughs> ประทานโทษนะ ถ้าเป็นรุ่นผมก็ <laughs> นอนตื่นสายอย่างเงี้ยโดนไม้ขัดหม้อตีแล้วครับ นะครับโดนไม้ขัดหม้อตีแล้วนะครับ <laughs> นอนหาสวรรค์วิมานอะไรอย่างเงี้ยนะครับโดนตีแล้วครับน้าผมก็ตีนะครับ ถ้าตีแบบเมตตาหน่อยก็มือตีนะครับ ถ้าตีแบบจะปลุกก็ไม้ขัดหม้อเลยฮะ <laughs> นอนยาวๆเลยเดี๋ยวไปไลฟ์อีกทีก็สักช่วงบ่ายๆใช่ปกติแป๊บเดียวครับปกตินี่1 นาทีเท่านั้นแหละมันก็จะต้องมาพันกว่าแล้วนะฮะ <laughs> ก็วันหยุดพักผ่อนกันให้สบายนะครับผมเจตนาจะมาไลฟ์ตอนเช้าก็คือจะมาชี้แจงไอ้เรื่อง ไอ้เวรนี่ไปอ้างว่าเป็นพันตำรวจโทแล้วก็อ้างว่าเป็นหลานผมนะครับมา ทำให้เขาเชื่อนะครับ แล้วผมไม่รู้ว่านามสกุลจริงมันกลิ่นเกษรหรือเปล่านะครับ มีครับโอ้ยนามสกุลผมนี่ โดนประหารชีวิตก็มี นะครับ ติดคุกติดตารางก็มีนะฮะ <laughs> ติดคุกติดตารางก็มีนะฮะ ดีชั่วอยู่ที่ตัวบุคคลฮะมา คดีอยากให้เล่าคดีที่ยิงกันในศาลจังหวัดกาญจนบุรีใช่ไหมครับ ได้ ผมไม่เอ่ยชื่อกันแล้วกันนะครับ ก็ปรากฏว่าคดีนี้เกิดขึ้นน่าจะสมัยปี 2530 30 กว่า 36 37 ประมาณนั้นมั้งครับนะฮะเอาเท่าที่ผมจำได้ก็แล้วกันนะครับ ผู้ก่อเหตุเนี่ยเป็นตำรวจนะครับเป็นตำรวจนะครับน่าจะยศจ่าสิบตำรวจนะครับ มันก็มีเมีย มันทำงานหน้าที่ คุมผู้ต้องหาที่ศาลนะฮะคุมผู้ต้องหาที่ศาล ตอนนั้นสมัยนั้นนี่ผมเป็นรองผู้กำกับสามร้อยยอดอยู่ที่สามร้อยยอดไม่ได้อยู่ที่กาญจนบุรีนะครับแต่ก็ รู้จัก ไอ้คนยิงเนี่ยนะครับรู้จักนะครับเพราะเคยร่วมงานกันสมัย ผม ดำรงตำแหน่ง หัวหน้าสายสืบที่สภ.เมืองกาญจนบุรีนะครับ ไอ้นี่ก็ปรากฏว่าเมียมันเนี่ย เมียของ ไอ้จ่าคนนี้นะครับ ก็ ไปได้เสียกับ นายช่างแขวงการทางที่กาญจนบุรีนะครับนายช่างแขวงการทางนะครับ นายช่างแขวงการทางนี่ใหญ่นะฮะ ใหญ่คือ ไม่ได้ว่ามีอำนาจวาสนาอะไรฮะแต่ใหญ่ตรงเวลาผู้รับเหมาไปประมูลงานอะไรแขวงการทางกาญจนบุรีจะจัดให้ ประมูลงานกันหัวประมูลงานกันคุมงบประมาณนะเป็นมือทำงานนะครับ โดย วิธีที่ไปได้เสียกันเนี่ยไม่ใช่ว่าผู้หญิงนี่ เป็นคนไม่ดีนะครับผู้หญิงเนี่ยโดนบีบบังคับให้ไปหาที่บ้านบ้าง นะครับ บังคับว่าเฮ้ยเดี๋ยวผมจะ